จ่า
ว่า
ผมมีทีเด็ดมาฝากพี่
มีเด็ดอะไรพี่
สายพี่เลย
เหรอ
ได้
ไหนไหนรัชดา
รัชดาคือ
ไม่รู้ที่เด็ด
เอาเที่ยวเหรอ
ไม่รู้
บ่อยๆนี่
โอ้
หลวงพ่อเกษมพี่ ผมเห็นพี่ขายแสนกว่าบาทอ่ะ
มันจะแสนกว่าบาทเลยอ๋อเชิญพูด แสนกว่าบาทละ
แสนกว่าบาท พี่ขายไปตอนนั้นผมจำได้แสนแสนสี่แสนห้าเลย
อันนั้นมันกองพันหนึ่งพี่
อ้าวมีกี่กองพันนะพี่
อันนี้มันกองพันสองปีสามหกเนี่ย
ใช่เหรอ
มีสองกองพัน ไปถึงกองพันลำปางนะ
เอามาลำปาง
ใช่กองพันลำปางเนี่ยจะมีกองพันหนึ่งกองพันสอง
อ้าวแล้วกองพันหนึ่งเป็นยังไง
หน้าหน้าหน้ามันจะคล้ายๆกันนะพี่พี่ดูข้างหลังดิเนี่ย
เหรอ
หลังคนละอย่าง
อ๋อ เอาหน้าเหมือนกันไงผมก็ไม่รู้
เนี่ยข้างหลังคนละแบบพี่ดูเห็นไหม
อ๋อนี่เป็นหนึ่ง
อันนี้หนึ่งเจ็ด
อันนี้ที่แสนกว่าบาท
ใช่
อ้าวแล้วนี้เท่าไหร่
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูพี่
แต่ได้สวยนะพี่ผิวผิวผิวรู้
อ๋อ ผิวได้ ได้ได้ได้แบบนี้ก็ผมซื้อพี่นะ อืม สามหมื่น
สามหมื่น
อืม
มันจะถูกไปไหม
มันจะถูกอะไรพี่ไม่ถูก ซื้อแพงนะ
จะพี่จ่าหลอกเขาวะเนี่ย
ซื้อแพงนะพี่ไม่ไม่แต่ถ้าถ้าผิวไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยมันขายขายได้ถูกลง
ก็ถูกลงกว่านี้อีก
ใช่ใช่อันนี้ซื้อดีแล้วพี่
อันนี้ได้ลุงเหรอ
ได้ลุงได้ลุง
เอาสามหมื่นห้าแล้วกันพี่ได้มาผมนานมาที
ไม่เอาพี่ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ให้เดือนซื้อได้ไงก็ก็มาแบ่งให้
ผมไม่ไหวแล้วพี่ราคา
ตอนแรกนึกว่าจะได้แสนกว่าบาทเนี่ย
ราคาเต็มแล้วพี่ จริง เต็มเต็มจริง
จริงป่ะพี่
จริงพี่
ขอค่ารถหน่อย
ฮะ
ขอค่ารถหน่อย
เท่าไหร่อ่ะ
เอาสักสองพันได้ไหม
พี่เอารถเลยมา
ก็รถ แท็กซี่
แท็กซี่สองพันพี่จะไปปัตตานีเหรอ
ไม่ให้ก็กว่าจะถึงรถติด
รถมันติด
เออออกในรถติด
พี่ขึ้นรถเมล์ไหม
ไม่เอาโอ้โหแท็กซี่เลยโอ้โหไม่ไหว
รถเมล์ถูกกว่า โอ้โหพี่บอย
พี่จ่าน้องเออสามสามพันสามไอ้สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
อืม จริงเนี่ยดูนะพี่จ่าจะให้ไหม
ได้ได้ได้
ไม่วันนี้ผมมาพันทิปนะก็แวะมาหาพี่จ่านี่ไม่ คือมี สวยนะพี่จ่าดูดิสวยไหมเนี่ยอ่ะให้ยอมรับว่าสวยไม่สวยอ่ะ
เราก็ซื้อราคาเต็ม
เขาแตกต่างเขาเขาแตกต่างกันด้านหลังใช่ไหมแล้วก็โค้ดตรงข้างนี้ใช่ไหม
ใช่อ่ะ
นี่ถ้าไม่มาหาพี่จ่าก็ไม่รู้นะเมื่อกี้ซื้อผิดซื้อผิดราคามาด้วย
มันมันคนละรุ่นไงผิดรุ่น
นึกว่า นึกว่าเป็นกองพันหนึ่งอันนี้เป็นกองพันสอง
ใช่ประมาณสอง
ให้น้องแล้วกันจะได้มีกำลังใจเอามาให้
เป็นสามหมื่นสอง
ครับ
ได้ได้พี่
นี่ บัญชีเดิมพี่สแกนให้ก็ได้พี่เดี๋ยวว่า
ได้ได้ พี่พี่พี่ซื้ออะไรผมไหม
ก็เดี๋ยวพี่พี่พี่ซื้อตรงนี้แล้วผมก็จะซื้อของพี่ไง
อ่าซื้อ
ผมก็ได้แลกเปลี่ยนได้
ซื้อนี่ก่อนนะ
ซื้อนี่กว่า
สามหมื่นสอง
ได้ เลขเดิมเลยพี่มีเลขผมอยู่เคยซื้อไกด์กันประจำ
ได้ได้ได้
ผมว่าจะมาซื้อพี่เอาพี่ซื้อนี่ผมก็จะซื้อนี่เหมือนกันนะได้ซื้อทองคำ ถือว่าได้เป็นความรู้ไงผมก็ไม่รู้ตอนแรกผมก็จะได้แสนกว่าบาท
นี่กองพันสองพี่
เพราะว่าผมก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าผมก็ไม่ได้ขาดทุนก็แบ่งกันไปก็ไม่เป็นไร กะว่าจะได้ตังค์แสนเนี่ย ดัน โอ้ขอบคุณมากพี่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวซื้อซื้อกันใหม่ของพี่แล้วกัน
ได้ได้
โอเคครับขอบคุณมากมาบันทิปไม่เสียเที่ยวครับวันนี้ เจอพี่จ่าเจอพี่